ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่มัสยิดเก่าแก่โบราณนานนับ สี่ร้อย ปี แห่งจังหวัดนราธิวาส การเดินทางมาถึงยังที่แห่งนี้ ผ่านสภาพแวดล้อม ริมสองข้างทางที่ค่อนข้างร่มรื่น สบายตาสบายใจ ด้วยภูมิทัศน์ของผืนนาสีเขียวขจี ที่อยู่รายล้อม โดยมีเทือกเขาบูโดอยู่ในเบื้องหน้า มัสยิดวาดีฮูเซนตะโรมาเนาะ หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อ มัสยิด สามร้อย ปี ซึ่งบัดนี้ได้ร่วมเข้าสู่การเป็นมัสยิด สี่ร้อย ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคราวที่เพิ่งได้ผ่านพ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ เนื่องจากมัสยิดแห่งนี้มีประวัติบันทึกไว้ว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองหนึ่งหกเจ็ด ซึ่งถ้าหากลองเทียบยุคสมัย โดยใช้ดินแดนทางภาคกลางเป็นเกณฑ์แล้ว ก็น่าจะอยู่ในช่วงของยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ในช่วงปลาย ซึ่งเป็นช่วงเกือบปลายแผ่นดินในรัชกาลของพระเจ้าทรงธรรม ที่อีกไม่กี่ปีให้หลังจากนั้น จะเกิดปัญหาการแข่งแย่งอำนาจกันเอง ขึ้นภายในราชสำนัก และจะตามมาด้วยการถูกเปลี่ยนผ่านอำนาจ จากราชวงศ์พระร่วง สู่ราชวงศ์ใหม่ นามว่าปราสาททอง ส่วนดินแดนทางตอนใต้ แถบคาบสมุทรมาลายูแห่งนี้ จะตรงกับช่วงปลายแผ่นดินของรายาบีรูแห่งเมืองปัตตานี ที่จะสวรรคตลง และตามมาด้วยการสืบราชบัลลังก์ และเริ่มต้นรัชสมัยของรายาอูงู น้องสาวของพระองค์เอง
เออ ยีกับแพทขึ้นไป
เดิมทีมัสยิดแห่งนี้เป็นเรือนอาคารหลังเดียว สร้างโดยไม้ตะเคียนทั้งหลัง เนื่องจากเป็นไม้ที่หาได้ง่าย และมีค่อนข้างมากในบริเวณป่าบูโดนี้ ที่สำคัญ เนื้อไม้ตะเคียนมีความคงทน เหมาะสำหรับการใช้สร้างโรงเรือน ที่อยู่อาศัยเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมากี่ฤดูกาล ปัจจุบันก็ยังคงสามารถยืนหยัดแสดงความสง่างาม เผยให้เห็นถึงความเข้มขังอันเกิดจากภาพลักษณ์ที่ดูสุขุมสมอาวุโส กับการคงอยู่มาได้นานนับสี่ศตวรรษ นอกจากนี้ มัสยิดหลังนี้ยังได้ใช้วิธีการสร้างและประกอบขึ้นมา ด้วยการลงสลักไม้เพื่อยึดกันเข้าไว้ แทนการตอกด้วยตะปูทั้งหลัง ซึ่งเป็นรูปแบบการสร้างเรือนไม้แบบโบราณ เฉกเช่นเดียวกันกับที่เราจะพบเห็นได้จากลักษณะของเรือนไทยในสมัยก่อน เดิมทีนั้นหลังคาถูกมุงด้วยใบจาก ต่อมาจึงถูกเปลี่ยนมามุงด้วยกระเบื้องดินเผา ซึ่งคงทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศได้ยาวนานกว่า ตัวเรือนเป็นแบบยกสูงทั้งหลัง มีหลังคาทั้งหมดสามชั้น ในชั้นที่สาม ซึ่งถูกใช้เป็นหออาซาน หรือหอคอยในการประกาศเรียกมาละหมาด มีหลังคาเป็นรูปเก๋งจีนแท้แบบดั้งเดิม ลวดลายต่างๆ ภายในเรือนหลังนี้ เกิดขึ้นจากการสลักฉลุลาย ลงบนเนื้อไม้ มีทั้งลวดลายอย่างมาลายู และลวดลายอย่างจีน ที่เห็นได้ชัดคือ ลายสวัสดิกะซ้าย และลายสวัสดิกะขวา อันมีที่มาจากวัฒนธรรม พุทธมหายาน พุทธศรีลังกา และฮินดู ซึ่งถูกนำมาต่อลายเข้าด้วยกัน ตามแบบที่ชาวอาหรับนิยม นำเอารูปทรงเลขาคณิต มาผูกเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นลายต่อเนื่องสวยงาม เพื่อนำมาใช้ประดับตกแต่งภายในเคหสถาน และมัสยิด นั่นแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานทางพหุวัฒนธรรม ที่มีมาแต่เดิม ตั้งแต่ในสมัยนั้นแล้ว เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ทุกวัฒนธรรมในแถบนี้ ต่างได้ยอมรับซึ่งกันและกันมาแต่เนิ่นนาน และได้หลอมรวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียว กันอย่างสมานฉันท์บนคาบสมุทรมลายูแห่งนี้ ปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้ก็ยังคงถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามของชาวมุสลิมในพื้นที่อยู่ โดยได้สร้างเรือนหลังที่สองขึ้นมา เพื่อเชื่อมต่อกับเรือนหลังเดิมในภายหลัง เพื่อขยายพื้นที่การใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น ให้มีขนาดเพียงพอกับชุมชนที่ได้เติบโตขึ้นตามลำดับ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาส ที่เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาทักทาย เยี่ยมชมกันได้ตามปกติ ซึ่งพอหลังจากที่เราได้เดินสำรวจเยี่ยมชมมัสยิดแห่งนี้ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่นานนัก ก็มีบรรดาเหล่านักท่องเที่ยวจากต่างแดน ซึ่งต่างทยอยเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ เป็นอย่างต่อเนื่องจนแน่นขนาด ทำเอาพวกเรารู้สึกดีใจ ที่ได้เข้ามาถึงที่นี่กันก่อน เป็นลำดับต้นๆของวันนี้ โดยไม่ต้องเบียดเสียดกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ มากจนเกินไป ก่อนจะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่น้ำตกปาโจต่อไป
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่นะ
ป้าโจ้เหรอเนี่ย
ใช่ปลาโจ
ก็ยังเปิดอยู่
จอดจากนี้
บอก บอก
ปี
บอกคันเลนที่จองมาที่นี่
ดูมืดเนาะ อี พี นี้จะมีเธออยู่ในกล้องตลอดเวลาดา สวยค่ะ <laughs> โอ้ยฟินอ่ะ อี พี นี้ก็จะมีพี่ดากับพี่
โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว
Welcome Welcome น้ำตกปาโจ
ปาโจ in love
ข้างบนดูขลังมากเลยอ่ะ
โอ้โห ดูแบบ
เอาเดินขึ้น
ชุ่มชื้นมาก ขึ้นทางไหน โอ้
ขลังไหม
คือ
นี่มันเป็นคน
คือชุ่มฉ่ำอ่ะ
แพท
ฟูใจฟู
ทำไม ใจฟูเหรอ
ฟูมาก
น้ำตกปาโจ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากมัสยิดวาดิลฮุเซน ตะโลมาเนาะ หรือมัสยิด สี่ร้อย ปี ที่เราเพิ่งได้ไปเยือนกันมาเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งในช่วงเวลาที่พวกเราได้เดินทางไปถึงนั้น
โอ้โห คือชุ่มชื้นมาก
เป็นช่วงที่อุทยานเพิ่งประกาศเปิดทำการหลังน้ำลด จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ในจังหวัดนราธิวาส ในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ได้เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น บรรยากาศโดยรอบจึงยังคงดูเงียบสงบ และค่อนข้างปราศจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมเยียนกัน โดยสภาพท้องฟ้ายังคงดูอึมครึมจากเมฆฝนที่ยังคอยตั้งเขาและพร้อมจะตกลงมาได้อยู่ทุกเมื่อ เมื่อเริ่มก้าวเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ก็ทำเอาตัวผมเองค่อนข้างแปลกใจกับบรรยากาศภายในที่เหมือนอย่างกับได้หลุดเข้ามาอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ที่แฝงเร้นความอุดมสมบูรณ์เอาไว้อย่างล้นเหลือ นับตั้งแต่ทางเข้ามา ก็ทำเอารู้สึกประทับใจมากแล้ว
โอ้เขียวมาก
กับความชุ่มชื้นของผืนป่าที่ปรากฏออกมาให้เห็น ซึ่งก็ไม่อาจรู้ได้ว่า
น้ำตกใต้ครั้งแรกครับที่นี่
เป็นปกติของพื้นที่แห่งนี้อยู่แล้ว
ตกปาโจ
หรืออันเกิดจากสายฝนพรำที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานี้กันแน่
แค่ทางขึ้นก็
จนทำให้ที่ปาโจแห่งนี้
ประทับใจแล้ว
ดูเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ซึ่งดูเหมือนตัวผมจะต้องมนต์สะกดให้ต้องตรึงตาตรึงใจกับปาโจแห่งนี้เข้าอย่างเต็มเปา กับการได้พบเห็นในครั้งแรกอันอยู่ในสภาพที่น่าจดจำที่สุด และดูเหมือนคำขวัญประจำจังหวัดนราธิวาส จะไม่ได้กล่าวเกินจริงไปเลย กับความงามของสถานที่แห่งนี้ ตลอดทางเดินที่นำเราเข้าสู่น้ำตกปาโจนั้น บรรยากาศช่างดึงอารมณ์ร่วม ให้เราต้องรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกยุคจูราสสิกดึกดำบรรพ์ ที่เผลอๆถ้าไม่ระวังให้ดี อาจจะมีไดโนเสาร์สักตัวสองตัว กระโดดโผล่ออกมาร้องคำรามจากหลังโขดหินทางด้านหน้าก็อาจเป็นได้ ซึ่งผมเอง ก็อาจจะไม่ได้กล่าวเกินจริงเกินไปนัก เพราะจากสภาพป่าดิบชื้น อันอุดมสมบูรณ์ของป่าบูโดแห่งนี้นั้น ช่างเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหายากและใกล้สูญพันธุ์ หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ไม่รู้ อย่างบรรดานกเงือกหกชนิดจากสิบสามสายพันธุ์ เช่นนกเงือกหัวงอก และนกเงือกชนหิน ชะนีมือดำ สมเสร็จ ค่างแว่นหินใต้ ค่างแว่นมาลายู หรือสัตว์ป่ารูปลักษณ์แปลกตา อย่างเจ้ากบใบไม้ และเต่าจักร ที่เข้าข้างพบเห็นได้ยาก และอาจพบเห็นได้ เฉพาะในป่าลึกแถบนี้เท่านั้น นอกจากสัตว์ป่าที่เหมือนเป็นญาติห่างๆกับบรรดาเหล่าไดโนเสาร์แล้ว ที่นี่ยังมีพืชพันธุ์ไม้หายาก และใกล้สูญพันธุ์อีกหลากหลายชนิด อย่างตะเคียนชันตาแมว หวายตะค้าทอง และปาล์มบางศูนย์ หรือลีแป ซึ่งพบได้ตามบริเวณป่าลึกบนภูเขาสูง และสันนิษฐานว่ามีอยู่แห่งเดียวในป่าบริเวณนี้ และที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือ ต้นใบไม้สีทอง หรือย่านดาโอะ ซึ่งเป็นพืชไม้เถาเลื้อยขนาดใหญ่ ถูกค้นพบทางวิชาการครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองห้าสามหนึ่ง ที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีแห่งนี้ ว่าเป็นพืชถิ่นเดียวในโลก ที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติเพียงในพื้นที่เทือกเขาบูโด ภายในอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส และป่าดิบชื้นบริเวณที่โล่งริมธาร บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลา จังหวัดยะลา ความพิเศษของต้นไม้สีทอง นอกเหนือไปจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ อันพบเห็นได้เพียงที่เดียวในโลกแล้ว คือลักษณะใบไม้ที่มีสีทองตามชื่อจริงๆ ยิ่งถ้าได้พบเห็นด้วยตาสักครั้ง ขณะสะพรั่งอยู่บนต้นด้วยแล้ว จะเข้าใจได้ทันทีเลยว่า เหตุใดจึงมีชื่อเรียกเช่นนั้น จนไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมพืชพันธุ์นี้จึงถูกมองว่าเป็นไม้มงคล เพราะนอกจากจะมีถิ่นกำเนิดเดียวในโลก และมีใบสีทองยามเมื่อต้องกับแสงแล้ว กลับยิ่งต้องแปลกใจยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อรู้ว่าใบไม้นั้นมีถึงสามสี อันได้แก่นาค
มันลื่นนะ
ทอง
ยี่จะเดินลงเหรอ
และเงินที่เปลี่ยนสีไปตามช่วงฤดูกาลตลอดทั้งปี
ได้เหรอ
โอ้โห
อุ้ยน่ากลัว
นอกจากความเบ่งบานของพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดในเขตพื้นที่แห่งนี้แล้ว ก็ยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อันควรค่าแก่การจดจำอย่างภาคภูมิใจยิ่งของชาวนราธิวาส นั่นคือครั้งหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ได้ทรงเสด็จเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ และได้ทรงลงพระปรมาภิไธยย่อ ปปร หรือมหาประชาธิปก ปรมราชาธิราช ไว้ยังก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ยังหน้าผาน้ำตกปาโจ เมื่อปีพุทธศักราช สองสี่เจ็ดหนึ่ง ก่อนที่หลังจากนั้น อีก สามสิบเอ็ด ปีต่อมา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองห้าศูนย์สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ แต่เสด็จประพาสออกเดินทางเพื่อเยี่ยมเยียนประสบนิกร ชาวนราธิวาสในพื้นที่เป็นครั้งแรก โดยได้ทรงเสด็จแวะมาประทับที่พระพาน้ำตกปาโจแห่งนี้ ก่อนจะพระราชทานชื่อให้ว่า ศาลาทานทัศน์ที่ทุกคนรู้จักกันดีในเวลาต่อมา เมื่อได้ทรงเสวยพระกยาหารกลางวันจนแล้วเสร็จ ก็ได้ทรงเสด็จเดินทอดพระเนตร ยังบริเวณหน้าน้ำตกปาโจ และได้ทรงตามรอยในหลวงรัชกาลที่เจ็ด โดยการทรงลงพระปรมาภิไธยย่อ พปร หรือมหาภูมิพลอดุลยเดช ปรมราชาธิราช และตามด้วยพระนามาภิไธยย่อสิริกิติ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระนามาภิไธยย่อสิรินธร ของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระนามาภิไธยย่อ มวก ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร และพระนามาภิไธยย่อ จุฬาภรณ์ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี นอกจากนี้ยังมีพระนามาภิไธยย่อสังวาล อันทรงเป็นพระนามเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีศรีสังวาล หรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยเรา ที่ได้ทรงลงพระนามเอาไว้ในเวลาอีกห้าปีต่อมา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองห้าศูนย์เจ็ด นั่นจึงทำให้สถานที่แห่งนี้ ถูกอัดแน่นไปด้วยมวลแห่งความทรงจำอันทรงคุณค่าอย่างมหาศาล การนำพาตัวเองก้าวเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ จึงเหมือนเป็นการย้อนเข้าสู่ช่วงเวลาที่งดงามที่สุด อันได้เกิดขึ้นที่นี่ การได้พบเห็นกับก้อนหินก้อนนั้น อันมีรอยประทับแห่งวงกษัตริย์สยาม ณยังหน้าผาน้ำตกปาโจ อันไหลบ่าอย่างสมบูรณ์ยิ่ง ความรับรู้แห่งช่วงเวลานี้นั้น สำหรับผมแล้ว ช่างอิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูก
นอนนะ อะไรที่มันสั่น
คือมัน คือน้ำตกที่ใต้คือแบบแค่เข้ามานิดเดียวอ่ะ มันสุดยอดอ่ะ โอ้โห คือมัน feel มัน feel แบบป่าดงดิบเลยอ่ะ คือมันรู้สึกว่าน่าจะขนาด เล่นอะไรน้ำแรงจะตายน้ำระดับนี้เขาไม่เล่นกันจ้า น้ำคนมันก็ โอ้ย
เต็มมือ
สองซ้ำ ใจฟูมาก อันนี้วิดีโอใช่ไหม วิดีโอ go go go
ตกใจว่างู เธอฉันน่ะมองตลอดเลยซ้ายขวาซ้ายขวาตอนเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบตกใจตลอดเลย แต่ว่าวันนี้สวยมาก
เนี่ย อันนี้คือชนะใจคือตั้งแต่แบบแม่งเดินขึ้นมาแล้ว
อุ้ยเธออยากจะจุ่มน้ำตรงนี้ได้ไหมอะจุ่มขาได้ไหม เราเล่นเราเล่นตรงนี้พอนะ
ใช่เหรอ
เฮ้เราเล่นตรงนี้พอนะ <laughs> ตรงนั้นเราไม่กล้าเล่น อันนี้อันนี้คือตรงนี้ก็พอแล้ว
ไม่อันนี้คือน้ำ
<laughs> นี่ ข้างบนเราไม่กล้าเล่นแล้วเลยตรงนี้ก็พอแล้วยี
คือคือ
อุ้ยได้เลย
คือจริงๆเราไม่ต้องพิสูจน์ขนาดนั้นก็ได้
เธอฉันอยากเล่นแป๊บนึงขอเอาขาจุ่มน้ำหน่อยนะ
ตายแล้วไอ้ไอ้เมื่อกี้ไปถ่ายทำไมไอ้น้ำตกน้ำตกของจริงแล้วไม่เล่นอนุบาล
เฮ้ ข้างบนไม่กล้าเล่นเลยตรงนี้พอแล้ว
ไม่เหมือนเด็กอนุบาลอ่ะข้างบนเมื่อกี้อะน้ำ
อันนี้เด็กเวลาเด็กมาเล่นก็เล่นตรงนี้ได้อันนี้เศษน้ำตก เล่นน้ำตกแล้ว
เห็นน้ำสะอาดนะล้างหน้าได้อยู่มั้ง
เห็นตรงนั้นแล้วใจไม่กล้า เห็นตรงนั้นใจไม่กล้าเราเราแค่ตรงนี้พอ
คือบอกว่า
อะไร โดนมาแล้ว
ใช่ไหมวะ
เอ้าคะแนนเต็มสิบใช่ไหม
เต็มสิบให้เท่าไหร่
อ๋อคะแนนเต็มห้า